มันไม่หมดอ่ะ
ไม่เราไม่ได้มีให้ชิ้นเดียวนี่
ว้ายเราไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวนะคะ ของจริงมาแล้วค่ะ อันเนี้ยไม่ให้ดูแน่นอน
พี่บุ๋มมา พี่บุ๋มไหมวิวไหมหรือว่าให้หญิงถ่าย
หญิงถ่ายให้หน่อย
ว้าย
ไม่ ไม่ได้นาฬิกาแต่ว่า
เครื่องเพชร
ได้ของที่ใส่เหมือนกัน
ว่าและเชียร์เดาถูกด้วย เราเดากันถูกด้วย
<laughs> ก็ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็คือ อ่ะหนูเปิดค่ะ
เปิดแปลกๆป่ะ
ไม่เป็นไร เราก็ทำสองคลิปไง เดี๋ยวคลิปให้พี่บุ๋มคลิป
อะไรอ่ะพี่ปีด
ก็
เพชร
เดี๋ยวนะเขาใส่ให้หนู
เพชรอีกแล้วเพชร
ว้ายสวยมาก
ก็ไม่คือคราวที่แล้วอ่ะเขาซื้อสร้อย
เห็นพี่บุ๋มโป๊ะ
กับต่างหูให้หนู รอบนี้ก็คือเพราะว่ามันขาดกำไลข้อมือไง ก็เลย
อุ๊ย
มีเป็นเซ็ตให้เหมือนกันอันนี้ประมาณสิบกะรัต เกือบสิบกะรัตก็
ตายแล้ว
จริงๆอ่ะทั้งเซ็ตอ่ะที่ตั้งใจก็คือ
หมดเวลาละ
เกือบเกือบสี่สิบกะรัตเนาะสามสิบเก้ากะรัตกว่ารวมตัวข้อมือเดี๋ยวใส่ให้ค่ะไหนถือสิ
พอ insert หญิงหยุด ไม่ต้องละ insert มันจะหมดเวลาแล้วไง
อยาก
เออใส่ใส่หน่อย ไม่ตอนเดี๋ยวไม่ต้องใส่ตอนใส่เดี๋ยวพี่บุ๋มทำท่าปิดคลิปจบ
น่ารักไหม น่ารักไหม
สวย
วิสวยมาก อ่าแล้วเขาใส่ spoil มาเลยไงวันนี้เขาใส่ออกงานของพี่พีทเนี่ยอันเนี้ยหนูก็เห็นอยู่ว่าทำใหม่ ใส่มาคู่กันใช่ไหมคะ
ใช่ใส่คู่กันได้
แล้วพี่พีทใส่ spoil ทำไมให้เรารู้อ่ะ
ไม่เห็นรู้เลย
รู้ค่ะหนูเดากันว่าปีนี้ได้เครื่องเพชรแน่เลย
ก็เห็นใส่อันเดิม อันที่สวยก็อยู่
อันเดิมมันมันเก่างั้นน่ะ
สวยไหมคะ
สวย
ชอบไหม แต่ว่ามันเป็นเซตเดียวกันก็คือ
โอ้ยสวยมา
ก็คือ
ก อ้าวเขาเห็นกันแล้วน่ะ
ต่างหู
สวย
หันกล้องหนีทำไมรออยากให้ดูในคลิปพี่บุ๋มค่ะ
สร้อย ก็กำไลค่ะ ชอบไหม
อุ้ยสวยมากครบยังสามนาทียัง
ไม่กล้าใส่หรอกนะเอาออก
ยังไม่เดี๋ยวรอไอ้นี่ให้พี่บุ๋ม
ใส่ข้อมือเหมือนกันคือ
โอเคต่อไปอ่ะให้เรียกเจ๊บุ๋มเป็นเครื่อง
พูดตอนนี้แหละปิดคลิปเลย พูดดิพูดน้อยๆ
โอ้คือต่อไปก็คือเป็นเจ๊บุ๋มก็คือเป็นเจ๊แบบร้านเครื่องเพชร
ไม่เอาลบอันนี้มันมีเสียงตรงนี้ดีลิททิ้งหนึ่งครั้ง ไม่ตอนพี่บุ๋มถ่ายอันนี้แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เลยแล้วค่อยเชื้อเอา
สวยไหมสวยเนอะ
ยังไง
ลบแป๊บนึงนะ
ชอบไหม
อ่ะแล้วเอาใหม่พอพี่พอถ่ายแขนใช่ไหมพี่บุ๋มก็พูดว่าเดี๋ยวต่อไปเจ๊บุ๋มเลยแล้วก็ปิดคลิปด้วยหน้าสวยๆจบ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ความตั้งใจพี่พีใช่ปะ ให้หนูเป็นแบบเป็นแบบเดินด้วยเครื่องเพชรตอนเนี้ยอย่างเงี้ยเหรอ
พี่บุ๋ม
สวยมาก
สวยไหม
เออวันนี้น่าใส่สร้อยเพชรพี่พีทเน
จบ
จบ
อะ
ฮะ
ถูกต้อง
วันนี้น่าใส่สร้อยเพชรพี่พีทมา
เออรับเด็กฝึกงานมานะคะกำกับการถ่ายคลิปอยู่ว่า
เออ
เมเนจว่าจะเป็นยังไง
มีอีกอันนึง
เหมือนผู้ช่วยยังมีอีกเหรอคลิปหมดแล้ว
หา
เอาใหม่ก่อนเอาใหม่
จบ
คือสามนาทีหมดแล้ว
ก่อนเอาใหม่ก่อน
เออ
หอยังมีอีกเหรอ
มีอะไร
ชิ้นสุดท้ายค่ะ
เป็นอะไร
เชอรี่
อะไรคือเชอรี่ เงิน
ว้าย ว้า
ยิ้มเหรอ
ย เลียมาได้เครื่องเพชรไม่ดีใจ ว้าย
มันมัน เขาทำเองนะ
อันนี้ถ่าย
มันมี
ไม่พี่บุ๋ม
โอ้มันดูไม่ออกเลย
อันนี้ถ่ายแยกไว้แล้วเดี๋ยวไป
จริงๆอ่ะ
ก่อนลงไปเพิ่มคลิปไง
เขียนเป็นตัวเหรอ
ใช่เขียนเป็นตัวแต่ว่าสีมันใกล้เคียง
ไม่ พี่บุ๋มออกจากแอปแล้วถ่ายกล้องธรรมดาแล้วไปเพิ่มคลิป
ถ่ายกล้อง
ถ่ายกล้องเข้าแอปกล้อง camera roll ธรรมดา
กล้องไอโฟน
แล้วเดี๋ยวไปต่อ
โอ้เขาใหญ่มาก
เป็น insert แล้วไป add รูปเอา
เออ
ดีใจยังดีใจยัง
อีกอันนึงเป็นอะไร อันนี้
เชอรี่กล่อง
ทำเองเหรอคะ
ใช่ครับ
เขียนว่าอะไรอะพี่พีทมันไม่เห็นนะ ไหนอะ
มีการ์ดด้วย
เป็นไรที่เวียนหัวมากเอาขอโทษค่ะ นั้นหยุดไลฟ์ให้ก็ได้นะ
การ์ด เอาการ์ดเขา
ตัวอะไรอะ
แล้วการไม่เตรียมด้วยซ้ำเพิ่งเขียนวันนี้
ไม่ตั้งใจว่าจะไปเอามา
อ่า
อ่าคิดมาแล้ว
รู้ว่าเขามีตู้สติกเกอร์เหรอ
ใช่
แล้วก็ค่อยอ่านใช่ไหม
ใช่อ่ะ ดีไหม
เขียนว่าอะไรอะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นแล้วทำหน้าไงนะฮ่าฮ่า <laughs> ทำไง
น่า หนึ่งสองนั่งนับนั่งก่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนั่งนับก่อน
เท่าไหร่ พี่พีม้วนเองเหรอ สรุป
ใช่
ว้ายความใส่ใจมันอยู่ตรงนี้แหละคุณนะ
เชอรี่
พี่ไปนั่งม้วนตอนไหนอะ
เมื่อคืนค่ะ
เออ คือเป็นผู้บริหารที่เอาเวลาไปทำอะไรเยอะแยะมาก
หัวเท้าหนู
เฮ้ยเขามีกิมมิกเหรอ
เขาเขียนว่า เค บี ป่ะ P
ใช่ปะ
เอาสีม่วงมาทำเป็นชื่อป่ะว้ายพี่พีชใส่ใจมากตายห่า แต่ว่าดูไม่
คือมองตาเปล่าไม่เห็นแต่มองในกล้องอ่ะ
อ๋อนี่ไงตัว
หรอ
ใช
P
่
นี่ไงสิตัว P
อ๋อเออใช่ต้องมองตรงนี้
นี่ไงตัว P เออมองตาปะ
ใช่
อ๋อ
มอง
ทุก
นี่ไง
ตาเปล่าไม่เห็น
วายกิมมิกมาก
อ๋อ
คือในดูตาเนื้อไม่เห็นนะคะแต่พอกล้องอ่ะ เหมือนกล้องสีมันจับสี
ใช่กล้องจะขึ้นจากสีสีม่วง
นี่ไงทุกคนเห็นปะ เค พี วายกิมมิกนะคะเนี่ย มันเลือกตรงนั่งทำเองเนี่ยแหละ
ต้องต้องดึงไอ้นี่ขึ้น
K
ต้องดึงแสงขึ้น จะจะเห็น
เคพี่
P
พี่พีสุดยอดใส่ใจทุกรายละเอียดอ่ะเอายัง
ต่างคนต่างได้
พี่พี
ยิ้มแล้วว่ะ
กล้องชนกล้องแล้วเพราะว่าตอนนี้ทุกคน
ยิ้มแล้วว่ะ
ต่างคนมี TikTok
ทำไมยิ้มแล้วอ่ะ ยิ้มไหม
เอาละเริ่มอยากมีพี่พีสักสิบคนละ
ใครจะไปกล้าใช้
แต่พี่บุ๋ม
ก็ต้องเก็บบ้าง
พี่บุ๋มให้พี่พีแค่เนี้ยหรอมันน้อยมากเลยน้อยพี่พีไม่น้อยเลยหรอ
น้อยไหม
ไม่น้อย พี่พีพี่บุ๋มไม่ลงทุนเลยน้อยอ่ะ
ก็คิวไม่ช่วยอ่ะ
ก็พี่บุ๋มบอกว่าเปลืองเงินไม่ใช่ไม่ต้องให้อะไรเขาหรอกอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
อันนั้นเขาพูดคิวค่ะ
เนี่ย
เป็นไรเอ่ย
ก็พี่บุ๋มพูดอย่างนั้นน่ะ
อันนี้ของหนูอีกอันหนึ่ง
ว้าย
เซอร์ไพรส์
มีเหรอคะเนี่ย
อันนี้การหนู
จุ่มในจุ่ม
อันนี้การหนู
จุ่มในจุ่มเหรอ
ไอ อันนี้ของหนู
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
พี่พีมานี้เลยฮะ
ก่อน
พี่ถ่ายเหรอ
นี่ไปนั่งตรงที่หนูแทนไปนั่งตรงที่หนูแทน
ไปนั่งท้องที่ แต่ว่าไม่ให้ดูหรอก วิ เอาละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งหนูอยากเห็นหน้าตอนเปิด
อันนี้เป็นบุ๋มไอวิวนะคะ
อ่ะ
ไหน
มาถ่ายหนูทำไม
ยื่นให้หน่อย ยื่นให้เขาหน่อยสิจะให้
โอ้โหมันให้ยังไงกันนะนี่
อะไรอ่ะ
พี่พีติดคำว่าหาแบบคิว
เปิดสิ
เฟิร์น
ไม่แล้วฉันจะเล่าให้ฟังตอนแรกพี่พีบอกอะไรปะอ๋ออายถ่ายอยู่เหรอ
อุ้ย
อุ้ย ว้ายตายแล้ว
ซื้อ
อะไร
โรเล็กให้พีท
ใช่
มึงซื้อโรเล็กให้พีทเหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไงอ่ะ
ก็กล่องโรเล็กอ่ะ
อ๋ออุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ผมเปย์พีทฮะ
พี่พีชสะซึ้งเลยอ่ะ
อะไรนะ
พี่พีชซึ้งใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม
ขอดูก่อนขอดูก่อนไหนดูถ่ายก็ขอ
พี่พีชซึ้งใช่ไหม
ทิ้งค่ะทิ้งค่ะ
ว้าเปมาเปกลับกระเป๋าตกแล้ว
โอ้
ชาแนล
ตบ
โหกระเป๋าลูกแม่
ว้าพี่พีท ขนาดไม่อยากได้อะไรแต่เขาได้โรเล็กตาหวานเลยนะคะเนี่ย
เพราะว่า
งงนะคะ
ชอบนาฬิกา
ว้ายไม่ให้เห็นหรอก
อุ้ย ให้ Oyster หน้าเขียว
เอาแล้วบอกเขาเหรอ
ไม่หมีกันเห็นแล้วไง โอเคขอบคุณค่ะ มา หนูเขาให้สีชมพูหนูหนูเลยให้สีเขียวเขาเหรอ
ไม่เพราะว่าหนูอะเห็นว่าพ่อพี่พีทอะเคยให้เรือนแร่ใช่ไหมตอนที่ ทำงานแล้วพี่พีทก็เก็บเรือนนั้นแล้วมันเป็นเรือนที่มีความหมายแล้วหนูก็รู้สึกว่า หญิง แล้วหนูก็แค่รู้สึกว่าแบบ ถ้าสมมติว่าปีเนี้ยมันเป็นปีสุดท้ายที่เราเป็นแฟนกันใช่ไหมแล้วปีหน้าเราจะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย หนูก็อยากแบบ มีของแบบเออนี่นะมันเป็นแบบความทรงจำว่าแบบปีหน้าเดี๋ยวแบบเราจะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่จะได้เก็บไว้ อย่าอย่าอย่าไม่ไม่ต้องซึ้งขนาดนั้นจะร้องไห้
จริงพี่พี่จะร้องไห้กูจะร้องละ
ไม่จะซึ้งอะไรขนาดนั้น
บุ๋มซื้อของให้พีทไง
ใช่ คือผมไม่รู้เรื่องนาฬิกาด้วยซ้ำผมต้องเอาไปเช็คอะ
ใช่เหรอ
เอ็กเปิดมอนอ่ะ
ไม่แล้วแบบบุ๋มไม่ชอบ
แล้วหนูเป็นคนหา
น่ารักมากเลยนะอันเนี้ย
แล้วหนูก็เป็นคนหลอกถามพี่พีจำได้ไหม
จำได้ จำได้ค่ะ
เพราะว่าพี่พียังไม่มีสีเขียวใช่ไหมพี่พีไม่แต่สีเหลืองหรือมีแล้ว
มีสีแดง
เออใช่พี่พีมีสีแดงแต่พี่พีบอกว่าสีเหลืองก็น่ารักดีแต่หนูหาสีเหลืองไม่ได้มัน discontinue แล้วอ่ะ
น่ารัก
มันมีแต่สีเขียวอ่ะ
ใช่
มันไม่ค่อยมีหน้าปัดใหญ่ขนาดเนี้ย
สี่สิบเอ็ดมิลไง
มันมีแต่สามสิบหกมาสีเหลืองก็
ใช่ไงมันมีแต่สามสิบหก
สามหกเล็กไป
เลย ใช
ต้องไซส์นี้แหละ
่
นี่ไงเอาไป
แล้ว
ขอบคุณนะคะ
ตรวจ
แล้วหนูก็ต้องเอาไปตรวจที่เอ็กเปิดวอยเพราะหนูดูกันไม่เป็นน่ะแล้วพี่พีก็ตามมาเซ็นทรัลเวิลด์อ่ะแล้วเราก็ต้องแอบเอิบทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก แล้วทางร้านก็ต้องให้ไปนับเงินที่ธนาคารอีกวุ่นวายไม่ไหว
<laughs>
ที่สุดในไทยของปี
ขอบคุณค่ะ
วาย คิดถูกเวอร์ น้ำตาไหลเฉยเอาคนดูน้ำตาไหลคิวทำงานดีมาก
ได้โรเล็ก
พี่คิวกลิ่นความรักลอยมาเลย
ขอบคุณค่ะ
ปีนี้เสียเขียวปังค่ะดีมากเลย อ่ะอ่ะฉันให้ดู insert ยัง
ยังอันนี้ถ่ายเก็บไว้ให้อยู่อยู่
มันถุงเอาแบบถุงใส่เพชร
กล้องธรรมดา
อ๋อ
ผมไม่ชอบกล่องเชอรี่พี่หรอ หรือผมจะแบ่งให้คิว
เฮ้ย
ก็ดีนะ เนี่ย
no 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 no
เอา ตัดเน็ตฉันทีเดี๋ยวฉันตัดไลฟ์ให้เอาไหมล่ะคนขึ้นมาเป็นหกจุดสาม แล้วฉันรอถามพี่พีชว่าอะไรป่ะ
พี่พี่เปิดหน้า
พี่พีเพื่อนหนูจะซื้อ Rolex Oyster ให้พี่พีว่าหน้าปัดนี้สวยไหมราคานี้เท่าไหร่ แล้วตอนแรกพี่ผมจะซื้อบอลลูนแต่มันมีแต่สามสิบหกเนาะมันไม่มีสี่สิบเอ็ด
ไม่ทำไมไม่มีใครชมอันนี้คือตั้งใจ
ไม่เพราะหนูไม่ให้ใครดูหนูจะให้รอดูในคลิปไง
กล้องพี่บุ๋มค่ะ
อ๋อ ไม่
อ่ะให้ดูเลยอ่ะจบอืมอืมเออให้ดูแล้วพี่พีชอยากอวดอ่ะ
ใช่เหรอ มา
สวยมาก อ่ะจบให้คนอัดหน้าจอไปลง สนใจนาฬิกาทองด้วยเขาบอกแพงสุด
จริง
อันนั้นเป็นทองแท้นะ
สนใจนาฬิกาตัวตัวที่เราให้เขาไป สวยเนาะ
ตอนทำเขาดู
ๆนี่ อี คิว มัน อี คิว ทำเก่งมากเลยเนาะพอดีแบบ
เออพี่คิวทำใช่ไหม
พอดีสุดอะสวยไหม สวยเนาะ
บอกพี่คิวว่าเอาอันนี้ไป ขยับก่อนดู
ชอบไหมคะ
ชิ้นส่วนเหรอ
เอาไว้ใส่แบบอย่างนี้แทน
กลายเป็นว่าพี่พีก็มีออยพี่พีก็มี Oyster สองเรือนละ สวยสีเขียวสวยเหอะทุกคนว่าสีเขียวสวยไหม
เก็บไว้ใส่เล่น
สวยค่ะอะไรที่หนูให้ก็สวยหมดแหละ
เพราะว่าพี่พีชอบใส่กุชชี่แล้วกุชชี่
ช็อปไทยนะ
ฮะ
มันสีเขียว
มันเป็นป้ายช็อปไทย
เอาเหรอ
ใช่เดือนมกราคมสองพันยี่สิบสาม แล้วก็หลอกถามพี่พีว่าสีไหนควรเก็บดีคะพี่พีว่าสีเหลืองก็น่ารักนะหนูก็นั่งหาสีเหลืองร้านบอกว่า discon ค่ะไม่มีแล้วหนูว่าจบ
ใช่ใช่เป็นดิสคอน
เออมัน discon เราก็ไม่รู้เนาะ บอกว่าแล้วผู้ชายควรใส่ใช้ไหนครับเพื่อนหนูอีเพื่อนหนูจะซื้อ
เก็บไว้เป็นความทรงจำ
นางบอกว่าสี่เอ็ด คือถ้าซื้อสามหกให้พี่พีทหน่อยไหมหน่อยอ่ะ
สามหกใส่ไม่ได้ต้องต้องให้ปลาใส่
ต้องให้เลยนะ
<laughs> ให้ปลาให้น้อง
เขาบอกว่าสีเขียวสวยแล้ว
เพราะว่าสามหก
เขาบอกว่าสวยหวานมากค่ะแต่ทุกอย่างล้วนแล้วชอบพี่กบพูดตอนให้นาฬิกาพี่พีทนานๆพี่กบจะพูดหวานจริงพี่พีทน้ำตาคอเลยเมื่อกี้ ผู้ชายน้ำตาคอตลอดผู้หญิงตาแข็งมากเหมือนคนกินกาแฟวันละแปดแก้ว
หนูไปเถอะ
หายหมดอยู่กับหนูอ่ะ
นึกออกปะ ผู้หญิงตาแข็งเหมือนดีดกาแฟตลอด
แล้วหนูก็ไปยืนบอกว่าพี่พี เขาให้เครื่องไอ้นี่มาค่ะเครื่องอะไรหุ่นเล็กอะพี่พีอันนี้เครื่องอะไรหรอ
ผู้ชายก็เหมือนดื่มน้ำท่อมทุกวัน
ที่ยืนหน้าร้านนาฬิกาจำได้ไหม
ตาหวานไม่ไหวอะไรยัง
อะไร
แล้วหนูบอกว่าอันนี้อะไรหรอ
คือผู้ชายก็ดื่ม
นี่
เราอย่าอยู่เลยกู
นี่นะ
จริงๆอย่าอยู่เลยกูก็ขอหยาบคายกับเพื่อนหน่อยนะคะ
อ่า
จริง อย่าอยู่เลย Tattoo Colour
สวยไหม น่ารัก
อิจฉา ลิษยา
คือ มาดูเขารักกัน
หน่อย
อันนี้ ที่ผมใส่สวยเนาะ
สวยมากค่ะถูกต้องมาก
โอเค
นาคี
เครื่องเพชรช่ำ
ไม่หนูคุยกับเพื่อนไงหนูคุยกับเพื่อน
เครื่องเพชรช่ำ
เดี๋ยวมา
เขาบอกคิวก็ช่างเปรียบเข้าใจปะผู้หญิงตาแข็งเหมือนดีดกาแฟส่วนผู้ชายตาหวานเหมือนดื่มน้ำท่อมอ่ะ เจ้าหญิงกาแฟกับเจ้าชายน้ำท่อม <laughs> น้ำท่อม วาสนาช้างคือบอกเคยได้ดอกไม้อ๋อเหมือนกันจ้า
เหมือนกันจ้าอ๋อเคยได้
เหมือนกันจ้า
ใบเซอร์
พูดได้ดีมาก นึกว่าจะไม่ดูแล้วปีนี้ก็ไล่ให้ไงก็ทุกคนรออ่ะ ตลกพี่คิวใจฟูมาก
แล้วก็เชอรี่พร้อมกับนาฬิกาทองคำ จริงๆปี
ไม่แต่ใดๆคือหนูชอบเงินสุดชอบความใส่ใจชอบการนั่งเรียงเองชอบการมีตัวนี้มันแบบ
ใช่
พี่ปู เกิดอะไรขึ้นครับพี่ปู ตลกครับพี่ปู ค่ะ
อุ้ยโบพังแล้ว
ได้ค่ะ
ทำไมโบพังอ่ะ
ทำทำเอ่อยิงใช่ไหมคะ อ๋อโอเคแชร์ story แล้วแบบ new post อะไรอย่างงี้ไหม ไม่ยาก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 เดี๋ยวทำเลยค่ะเดี๋ยวทำเลยค่ะ โอเค ได้เลยเดี๋ยวให้พี่พีแชร์ด้วยเนาะ ได้เลยได้เลยพี่ปูได้เลยได้เลย
เยอะไหม
ได้เลยได้เลยได้เลยโอเคเดี๋ยวหนูแชร์ให้เลยค่ะเดี๋ยวหนูให้พี่พีแชร์ด้วย ให้นาฬิกาทองคิวไปค่ะ พักค่ะ
ให้นาฬิกาทองคิวไปค่ะเขาบอก
เอ้ยแพงมากเลยนะ
ไม่
เราถ่ายรูปกันก่อนไหม
ได้อะฮัลโหลค่ะพี่ปู
อ๋อเออ แล้วพี่พีเก็บของหนูอ่ะ
ได้นี่ค่ะ
เอาพี่ปูกดผิด จริงเกลียดเพลงร้านนี้อ่ะ
เพลงมันเศร้าอ่ะ
เขา ตอนนี้ครับ <laughs> เพลงมันร้องไห้เพลงเพลงเหมือนทะเลาะกันอยู่
เพลงมันดูเศร้าตอนเนี้ย น้ำตาไหลแล้วอ่ะเพลง